โอ้เท่บังกันนะเท่บังกันนะ พูดใหญ่พูดใหญ่ ได้ซีนพูดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยซีนพูดซีนพูด โอ้พูดใหญ่พูดใหญ่ ได้พูดซีนมาอีกแล้ว เอาออกมาใหญ่งัวเผาพี่น้องงัวเผา ซีนพูดใหญ่เลย ไม่ใช่พูดเล็กนะพูดใหญ่ <laughs> สิมาแบ่งเป็นสี่ส่วนบัดเนี่ย งัวเผาเห็นบ่งัวเผาจะได้หอนหนังมันนำพี่น้อง อู้ตับงามเนาะ พูดละพันได้นี่
สัน
สิ้นสันสิ้นอันนี้ พูดใหญ่พูดใหญ่ โอ้ยแต่สวรรค์ยังวะ ก็จะเอาซีนมาส่งพี่น้องเลย แล้วมาปั่นพูดกันมาเฮ็ดเป็นซีพูด มามาดูกันปั่นพูด
เออ
บาดมันหัวควายตัวนี้พูดบักไงอีหลีตัวนี้
อืม
เฮ้ยพูดอ่ะ กันแท้หน้าสามสิบกีบพูดอ่ะ
ใหญ่เลย
เอาออกแย่เอาออก
ใหญ่
นี่ซีนงัวเผามันสิได้ได้หอนหนังมันพี่น้อง โอ้ยเด็กหน่อยนักเรียนเลิกมาละ ออกมาใส่เบิดเบิดหน่อยมันหูมันสิได้หลายบันไดบันได อันนี้เพี้ยเลือด นี่ บาดโถเออกระดูกเครื่องกระดูกกระเดี่ยว เอาถุงมาปูใหญ่ เออยังอีเลยเจ้าพุ่นน่ะ อู้พูดใหญ่อีหลีพี่น้องขนออกขนออกบ่เบิดจักเทื่อ
โอ้
พูดล่ะ บาดโถ พูดใหญ่พูดใหญ่ เอายังอีกตอนหนึงอยู่ เอาบาดนี้เอาถุงนี่เฮ็ด
เออโอเค
พูดล่ะ บาดโถ นี่แหละอีสานบ้านเฮาพูดซีนซีนพูดเพิ่นว่าพูดบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย จีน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 ว่าซั่นบักน้อยๆนะว่า เต็มพระเขาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้พูดใหญ่พูดใหญ่ <laughs> ไม่ใช่พูดเล็กนะเนี่ยพูดใหญ่เลยนะเนี่ย เอาปั่นเบิ่งดูเป็นซีมันสิได้หลายปานใดบัดนี่ สลามีดพาลาขอ สี่พูดสี่คน
เอามา เทียมมาแบ่งกันนี่มาเทีย
มาแม่ ผู้ใดสิมาเฮ็ดซอยเจ้ามาเด้อ คอยค่ากล้องแล้วเขาบ่ได้เฮ็ดน้ำเจ้าเด้อนี่ <laughs> เพียเลือดพี่เด้
มาแบ่งอันเพีย เอาอันนั้นบวงออกมา
เอาแบ่งเป็นสี่ แบ่งเป็นสี่หลาแบ่งเป็นสี่
ดูตะกร้าฮะละ
แบ่งเป็นสี่สิ้นสี่ส่วนสี่พูดบัดนี้ จากพูดใหญ่มาเฮ็ดเป็นพูดน้อยบัดนี้ เต็มพระถาดเลยแน่นอนอีหลียังวะ เอาถุงหน่อยมาใส่นี่ ถุงหน่อยใหญ่ไหมอยู่ในคน
หอยอยู่ อืมหอยอยู่ติดกันนั่นเด้อ
มาพี่น้องมาเบิ่งปั่นพูดซีนไปจากใดมาเด้อครับเด้อซีนงัวเผาบางทีละหนังมันนี่ คันงัวเผาในหนังมันสิงามพี่น้องงัวน้อย
เห็นมาหอยอยู่หั่นละ
นะครับมันกินได้หอนหนังมันพุ่นเด้ ยำลาบยำยังใส่หนังมันนำเสียบนะครับซีนกับใหม่ๆสดๆนะครับพี่น้อง เอิดปุ่นนะคันเทหน้าสามสิบกีบพื้นบางใหญ่เลยบัดนี้ นี่ของแท้เลย ตับก็งามๆเลยโอ้ใหม่ๆสดๆเลยครับ โอ้ยไปซอยจูหลังหันเด้เนาะ ซอยจูหลังเวทีเลย คิดพอแล้ว <laughs> เมื่อไปล่ำปุ่นละจังสิได้ไปซอยอีกหลังหัน ใหม่ๆสดๆเลยพอดีลาบเลยแนวน้อยๆใหญ่
อืม
งัวหน่อยงัวหน่อยเป็นงัวใหญ่
น้ำจุเลย
ซอยจุเลยนี่ สินใหม่ๆสดๆพี่น้องโอ้ยงามหลาย งัวเผานี่มันดีอย่างมันได้กินหหนังหนังมันบ่ได้เฮ็ดถิ่มบ่ได้เฮ็ดอันหนังเข้มคือจังอันอื่น พุ่นน่ะมีแต่หนังมันน่ะ ซอยกรุบกรับกรุบกรับคือจังหนังหมูนี่คือจังอัน เฮ็ดแหนบนี่ จ้ำแจ่วบัดนี่ เอา กองไว้ก่อนจังใหญ่
ใส่ใส่ใส่
กระดูกมันต้องออกมาทางนอกนี่มันจังบ่กรีดมาพี่ไว้นี่ก็ได้ดอกกระดูกซื่อๆ
ถุงก็บ่พอ
เอ้าพี่ออกไปตัวไหน
พ่อบ่ถูก
อืม ทั้งสี่เบิ่ง
นี่ดินี่
สี่ถุง
กระดูกกระดูกเอามาพี่จะเมียนให้เอ้า เฮ็ดสี่ถุงนั่นละ
ค่ะ
เพียเลือดว่าเฮ็ดสี่ถุงนั่นละเพียเลือดนั่นเพราะว่า มันสี่สี่สี่สุดพอดีเอาเอาแมงวันมาใส่บัดอืออือตายค่านี้ซะ
ตัวนี้อันเดียวกันบ่นี่
อันเดียวกัน
เออ เอาออกไปข้าง
อันนั้นเขาเจ้าเฮ็ดสองถุงซื่อๆเฮ็ดอันเดียวกันนั่นแหละ มายายสิลองยายเบิ่งบัด ยายเอาสี่กล่องเนาะ
ยายยายเออเออ
สี่กล่องเนาะเอาอันนี้มานี้ หนึ่ง หนึ่งแม่นบ่ล่ะสอง สอง สาม มันหก หนึ่ง เอาหนึ่ง ถือบ่นี่ <laughs> นี่
หมดแล้วขอเฮ็ดน่ะจะใส่
ถือกี่ดอก เอา คือพ่อๆกันบัดนี่
บ่แม่นตัวน้อยจะใส่ที่ตัวนี้
นี่ดิ
เออ
เนี่ยมันคือมีสามส่วน
เออจังเสียไปใส่อีก
ตัวนี้มันครบแล้วได้สี่แล้วได้นี่
อืม
มีอีกอันหนึ่ง ทำได้สี่ นี่ มาตัวนี้
ไอ้ตัวมันตื่น
มาตัวนี้เส้นนี้
เออ
ตัวนี้เส้นนี้
ตัวมันหยดนะ
ตัวนี้เส้นนี้ นี่เอาได้แล้วสี่พูดบัดนี่ จากสามเมตรเป็นสี่กองพี่น้องเลย พูดใหญ่พูดใหญ่ หนึ่งสอง มีอีกสองอัน ปันพูดซีน มาสิเบิ่งตัวใดมันตึงบ่ตึง
ตึงก็เอาตอนใหญ่ใส่
ตัวนี้มานี่ โอ้ ตัวนี้มานี่ นี่มานี่ นี่มานี่ อันนี้มานี่ เอา โอเค สีพูด เอา มา เลือดก็เฮ็ดเป็นซีคือกัน บ่ เออเลือดเฮ็ดเป็นซีเพียก็เฮ็ดเป็นซีคือกัน โอ้หลายอีหลีครับพี่น้องครับปูบักใหญ่เลยเด้ สมราคาอยู่ดอก ครบซีไปใหญ่
เนี่ยอีก
หนึ่ง สองสาม มา
เนี่ย
หนึ่ง
จะได้ไม่ตึง
สอง สาม สี่เอาครบบัดนี้เริ่มไหม โอ้ได้หลายอีหลีอยู่ครับอ๋อคือเฮียละบัดนี้ เททิมแล้วก็บ่หัดก่อนนี่ละ ว้าย
มันบ่เคยเอาใส่หม้อนะแม่เว้ย
เอาเอา บ่แม่นมันต้องหัดซะก่อน เลือดเฮียแล้วบัดเอา
รัดไว้ก่อนเออ
อืม
มันสิเหี่ย
งาน มันเนี่ยให้ไกลละอีไอไปใส่ละไปแม่เจ้า
โอ้ยเปลี่ยนชุดให้น้องแม่ไอ้เอ้ย
ไปแม่ มันเล่นน้ำได้นั่น แก้ออก
มา
ตายแล้วเนี่ย
เสื้อผ้าอยู่ในกระเป๋ามันก็มีนี่
ตัวใดไปตัวใดหยมมาสิเอาใส่ให้บาดนี่
อืม
โพดใหญ่โพดใหญ่
โอ้ยผมบอกเคียงมาเฮ็ด
อิหยัง
น่ะเริ่มของใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วได้บาดนี่ สี่พูดสี่ของผู้ให้เลือดจังใดก็เฮียทีมชนะครับเดือนแล้วบัดนี้ เอา
นี่แหละว่าเป็นมือแม่ค่ะ
ผู้ให้เลือด
ทีละ
มาซับมาทางพุ่น
เฮ็ดจักเทื่อแล้ว
สี่พูดสี่กองวันนี้
อืมไปหาแนวมา
สิ้นพูดใหญ่นะครับเบิ่งดูว่าปั่นพูดแล้วมันสิใหญ่ส่ำใดพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับ
บ้านเคืองบ้านเคือง
นี่บ่ทันเครื่องอยู่ครับนี่พุ่นอ่ะ จวดจาดจวดจาด เอาแล้วละบาดนี่เลือกเอาบาดสี่พูดสี่กองบาดนี่
โอ้ย
ปู้ของจนพูนเลย
ตอนเท่าไหร่นี่
สองร้อยห้าสิบ
สาธุ
เลือกเอาเลือกเอา
ตอนนี้
เอามาหน้ากองหนึง เอามาหน้าพ่อใหญ่ทุนกองหนึงมานี่
กองเดียว
เอาเพียเลือดครบ
อืมอืมนั่นละถุงก่อน
ของเดี๋ยวจะไปปั่นกันบ่
ตอนนี้ก็แบ่งกูบ่ได้เอาอันนั้นดอก มันบ่มีผู้อันปานใดจะไปหยังหลาย
เออเอาสันเอาเอาโอเค ได้แล้วครับพี่น้องครบแล้วปั่นพูด พูดใหญ่ โอ้ยขนาดปั่นแล้วยังบักใหญ่เลยพี่น้อง คุ้ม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 
มึงบ่เบิดมึงเอาใส่สองถุงเอาเสีย
เอา จวดจวดจวด
อ่า
ปั่นพูดปั่นพูดครับพี่น้อง พูดใหญ่พูดใหญ่ยังวะแน่นอนเลย เอาปั่นเอาบัตรในทั้งนั้น จวด